สำหรับคันนี้คือ พี พี วี ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่ผ่อนเดือนละ หกพัน บาท และก็ยังได้ออโต้ four wheel ด้วย นี่ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะครับ เป็น สองจุดห้า VG Turbo นะครับ four wheel ด้วย นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเรามาดูภายในตัวรถกัน เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ คันนี้เป็นออโต้ four wheel นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดห้า นะครับ เป็นตัว VG Turbo ด้วย คันนี้นอกจากว่าจะได้เป็นเกียร์ออโต้ four wheel นะครับ เราก็ติดจอมองหลังของ Android ให้แล้วนะครับ ตัวท็อป Paddle Shift ครบเบาะหลังนะครับ สภาพดีแน่นอน เป็นรถ พี พี วี ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่ราคาอยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท อ่า ต่อมาคันนี้นะครับก็คือ Mitsubishi Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า จี ที วี จี Turbo นะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน บาท